สวัสดีครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master Duel Masochist EP ที่ 30 กว่าๆนะฮะจำไม่ได้นะครับ ก็ซีรีส์ที่ชนะ 1 เกม เปิด 1 Master Pack แล้วก็จัด deck ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ deck list ของเราในตอนนี้นะครับผม Spike Cyberse Link Turbo ของสามัญอื่นๆที่หามาให้ได้นะครับ ที่ได้ล่าสุดจาก episode ที่แล้วนะครับ Cyber Slash Harpy นะครับ มาพร้อมกับ Imsety กับ Auroradon นะฮะ เหมือนแพ็คนั้นเป็นแพ็คที่ดีที่สุดตั้งแต่กูเล่นเกมนี้มาเลยนะฮะสามตัวที่ดีมากๆนะครับ ก็ แต่ว่าออโรดอนก็จะยากสักนิดนึง แล้วก็ Imsety ก็ไม่มีลงนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็เลยใส่แค่ Cyber Slash พอ ไม่รู้จะมีโอกาสได้เรียกไหมนะครับผม Generic Synchro 8 นะครับ ที่ ดีดมอนนะฮะกับตัวมันเองนะครับผม ก็ list ก็เป็นตามนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมการแข่งขันวันนี้เลย let's go แต่ดูเหมือนจะเป็น deck จริง ๆ อยู่นะ วู้ วู้ว้าว Labyrinth Labyrinth ที่ไม่ใช่ Labyrinth นั่นนะ ฮะ เสร็จแล้ว นี่มึงเล่นจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย หลอกกูปะเนี่ย แม็กซี่ไปเลยเฮีย อย่าโจอุกกาบาตพอ จะโจ Imperm อุกกาบาตพอเฮีย จังหวะนี้เราต้อง aim for game แล้ว มีอยู่แล้วไอ้เหี้ย มันมี Imperm อยู่แล้วในเกมหนึ่งตัวกูก็ตายแล้วไอ้สัตว์ แต่กูก็ไม่สนด้วย เด็กดิอี account นี้เกมนี้ซีรีส์นี้ไม่สน win rate อีกต่อไป เอาล่ะ ถ้ามี Imperm ก็ ถือว่าเก่ง มีขนาดนี้ต้อง <laughs> ไม่มีเหรอขนาดนี้มึงยังไม่มีเหรอวะ เย่ อะไรครับเนี่ย Easy Legacy ครับ Sakuretsu Armor อย่างที่บอกถ้า EP 1กูจะดีใจมากเลย ตอนนี้ EP 30 กว่าแล้ว ครับ Master Pack ครับ Scout Buggy ใบที่ 2 นะครับ เกือบดีแล้ว ถ้าไม่ Insect Lock ไอ้เหี้ย แล้วก็สุดท้ายครับ Yellow Ninja โอเค ดีเลยโหของแบบนี้ถนัด เข้าทางอ่ะโอ้โหโหมือแบบนี้เข้าทางอ่ะ อันนี้เกมแล้วนะ แม็กซี่แล้ว เรา YOLO เหมือนเดิมแบบลำทะลุแม็กซี่เช่นเคย แคทิล่า สแกร์คอแคส กูว่าอาจจะปล่อยไปเลยดีกว่าเพราะแม่งลำไม่ติด เพราะถ้าเกิด turn แรกเป็นอย่างนั้นกูว่า ไม่น่ามีอะไร ผ่านดีกว่า กูยอมโดน 2,600 โอเคไม่เป็นไร ยังถ้าเกิดเรายังไม่ตายก็มีไคจูอยู่ ชอบตอนท่าแม่งนอนตีอ่ะแม่งตลกอ่ะ แชงกรีล่า แชงกรีล่าผ่าน standby ก็เฟนเรียนะสิ ยูนิคอร์นเอาไคจูไปก่อนแล้วกัน โอเค ยูนิคอร์นมีอะไรไหมฮะ ยูนิคอร์นมีอะไรมานำเสนอครับ เซต้าว่ะ หารู้ไหมว่าเป็นตัวที่กูไม่น่าจะได้เรียกเลยตอนเนี้ย คอนฟิตไปก่อน คอนฟิตลิงก์เป็นอนิมาอนิมาแดกไคจูแล้วไคจูตีเลยแล้วเหลือเลสไว้เป็นหนึ่งในเกตเงี้ยก็ดีเหมือนกันเลคิเซียได้ไม่ต้องใช้ด้วยอนิมาก็ได้ ไม่ต้องรีบออกของเยอะเดี๋ยวเหนื่อย การ์ดสุดสนุกอีกแล้วจ้า มึงว่าเกมไหมวะ 6,700 เดี๋ยวกันถ้ากูโอเวอร์เลยก็จบแล้วดิก็เป็น 7,000 7,000 7,400 โอเคจบ 7,000 แล้วก็เทคเซียไป GG Thank you Thank you very much Master Pack ครับผมแล้วสุดท้ายครับ Sword and Dot โอเคมือโหด ตัวนั้นบูไอแหละเออ นี่เจ็ตมาแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้ อันนี้เกมแล้วนะ อันนี้เกมเลยนะ ถ้ากับดักไม่มีอะไรอ่ะ เอ้ Imperm ดี รีบ Imperm ไปซะ มันจะเป็น turn สุดท้ายของมึงละ เอาล่ะ มึงมีอุกกาบาตเปล่าไอ้สัตว์ นี่เกมแล้วนะ บาย Master Pack ครับ พร้อม super rare 2ใบฮะ อยากได้อีปลีไว้ super rare ครับ World Phoenix Fun Fun ครับ ใบที่2แล้วด้วยนะ กวนยุน กวนยุนดีนี่ Cyber Dragon Target monster ฝ่ายตรงข้ามควบคุมทำลาย เออ ดีดี อันนี้คือ budget แพงกระท็อปครับ super rare ครับ Magical Cylinder กูไม่มีอะสิ Magic Cylinder อะถ้ามีก็อาจจะตลกหน่อย แล้วก็อีกใบหนึ่งครับ กากากา Academy Emergency Network นะฮะ ครับ Decklist ฮะ เพิ่มกวนยุนครับ ก็ budget แพงคาท็อปครับ ตามนั้น นั่นแหละ ดีแค่นั้นแหละ แต่เอฟเฟกต์มันก็ใช้ได้อยู่นะ ได้46 โอ้ย กูเบื่อ EXO ทำไมพวกมึงถือเป็น deck ที่ สร้างสรรค์ขนาดนี้วะ Tireless แคสพิเทล ไม่เป็นไร เดี๋ยวไนบีมรับจบไนบีมรับจบแน่ เอาล่ะ ใบไหน ใบไหนกันเอ่ย อันนี้สำคัญ ต้องออกจากมือกูไปก่อน ไอสัตว์เอ้ย แม่งหลอก แม่งบอบหลอกกูไอสัตว์ อันนี้ รีเทอร์เนียใช่ไหมรีเทอร์เนียเอฟเฟกต์อะไรวะ banish ใช่ไหม ที่ฮันเดอร์เบิร์ดไป เผื่อโดนการ์ดอันนี้ เผื่อแบบทิ้งตัวเอง เอาไม่ทิ้งตัวเองด้วย โอเค กูได้เหมือนเดิมเลยวะอู้เอาว่าคาลิเบอร์แหละ คิดไม่ออกลงไปก่อน ทำแบบนี้ก็ได้นี่หว่า banish ตัวไหนก็ไม่เป็นไรละ ทำไมมึงสนุกอย่างนี้วะ ทำไมกูต้องเจอทุกครั้งเลยวะ กูว่าไม่ธรรมดาแล้วนะ <laughs> กูว่าไม่ธรรมดาแล้ว เฮ้ย หมอบคอลัมน์เดียวกู Imperm ชัวร์ สเกลไปกัน มันยังไม่มีมอนแปลว่ามันยังได้อยู่ โอ้โกเซน แม่พี่จ๋า มีแต่ของดุกๆทั้งนั้น โอเคลิล่ามาแล้ว หลอกแม่งเราคิดว่าเราจะเรียกซุส <laughs> ให้มันคิดไปว่าเราจะเรียกซุสไอ้เหี้ย ซุสที่ไม่มีอยู่จริง โอเคเรา on the lead in lead อยู่ โอเค Code of Soul จริงๆถ้า normal summon ก็บีบให้แม่งเหลือ บีบให้แม่งแบบ two turn ได้อะแต่ ไม่เอาดีกว่า มาแล้ว เอลิส เอลิส โอเค ตัวหนึ่งฮิล800เอ๊ะ แคสปิเทล Imperm แน่เลยอันเนี้ย ชัวร์กูมั่นใจ กูผิดเองที่ไม่ทำลายใบนั้น แต่เฮียโกเซนก็เฮียพอกันอะ โอเค very good ทำไมมึงสนุกอย่างนี้วะ อ่ะจั่วสักใบหนึ่งแล้วกัน มาสุ่มเงิน1 ใน 3มา ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบนี่ อันนี้หมอบก่อนอันนี้ต้องโหดแน่ๆ พอบาย รู้สอนชนทำไมมึงเล่นเด็กสนุกอีกแล้ววะ so fun man ปัดเกตสนุกตรงไหนวะ Extend โอเค ดูจากสภาพ Imperm อุ้ยมึงนี่ถึกทน มึงก็ถึกทนเหลือเกิน เอ๊ะ หรือ addition ตีได้ตัวเดียววะ ไม่มีใช่ไหม ไม่มี restriction อะไรพิศวงอะไรนะ โอเค ขอบคุณครับ ปัดเกตหรือจะสู้กูไอ้เหี้ย Master Pack ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Double Hero Attack หน้าคุมฟิวชั่นที่มี Neos ไรประโยชน์ ไม่เอา ไม่ Refuse to cooperate. No, I'm not going to play. รู้นั่นไหลโอเคไอ้เหี้ย Master Duel ใส่ไทเกอร์ได้กี่ใบวะ ไทเกอร์3ว่ะ Master Duel ไทเกอร์เยอะจัง ดูการเรส จั่ว2โอเค ส่งอุระระ เมื่อกี้ยังรู้อะไรอยู่เลยมึงเปลี่ยนเป็นทีละเมได้ไงวะ บาย Master Pack ครับ Phantom Knight Wing Wing โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายครับซึคุโยมินะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าได้ไปเมื่อประมาณแบบ 30 EP ที่แล้วกูน่าจะดีใจนะครับ แต่ตอนนี้ไม่น่าละ ตั้งสติกัน ตั้งสติ Bro, come on, come on, I'm not gonna kill you, man. โอเค มึงไม่ activate ไอ้นี่ก่อนนะ <laughs> มึงไม่ activate อันนี้ก่อนวะ มึงจะรีบ activate ดาบไปไหนเฮียนี่เพิ่ง turn หนึ่งไอ้สัส กด search ว้า ว้าย you so sad, man, this so sad. Bye. <laughs> Legacy ครับ แล้วก็ Trickstar Nightshade Trickstar Nightshade น่าสนใจ เพราะว่าถ้าเกิดมีลิงก์หนึ่งมันไม่ล็อกด้วย ถ้าเกิดมีลิงก์หนึ่ง Trickstar เมื่อไหร่อ่ะไอ้ Trickstar Bloom อ่ะ ก็น่าจะเป็น one card link 2สบายๆ Master Pack ครับ โอ้โห Super Rare Skull Combat Joker นะครับ กูต้องนั่งดู Pendulum แล้วใช่ไหม <laughs> กูต้องนั่งดูแล้วใช่ไหมว่า Pendulum กูมีอะไรดีๆบ้างใช่ไหม เพนไม่ได้ยกเว้น Performapal Magician หรือ Odd Eye นะครับ แล้วก็ normal summon เอา Performapal Magician หรือ Odd Eye จาก deck ขึ้นมือครับ ดีครับใน Pendulum มาแต่เดี๋ยวผมค่อยไปดูอีกทีแล้วกันว่า Pendulum มีอะไรดีๆบ้างเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ แล้วก็สุดท้ายครับ Aromage Bergamot ฮะ เอ็กต้า8ใบ ฮะ White Fish Salvage ที่ไม่มีปลา หมอบเยอะจังดิ อย่าบอกนะอูมี่ control กูร้องไห้เลยนะไม่เอานะ White Moray ผมไม่มีสติแล้วตอนนี้ Kiss Kill very good กำจีมะเขือปอแปะอีกแล้ว เด็กมาโซได้สไปบูแล้วได้มา10กว่า EP แล้วมั้งสกิล Successor แตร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  ใบนี้มึงหมอบก่อนนะสัตว์ ซาเวดหมอบทำไม Master Pack ครับ พร้อมเอาตะแลหนึ่งใบครับมา Predepent ตรีอันติส อ๋อก็เป็นสเกล8อีกอันหนึ่ง generic scale 8นะครับ ก็เก็บไว้อยู่ Pendulum ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ Super rare ครับ Performapal Odd Eye Valley ครับ generic scale กูรับได้หมดอ่ะ แล้วก็ ultra rare ของวันนี้ครับผม Rebirth Judgment นะครับ Declare Monster Type Monster ในสุสานจะเป็น type นั้นนะฮะจนกระทั่งจบ turn นะครับ กูเห็นใส่แค่ deck แบบ FTK อ่ะ <laughs> นอกนั้นกูก็ไม่เห็นแล้วอ่ะ เฮ้ย อย่าผ่านดิ ผ่านแล้วกูจะเรียกกวนยุนยังไงล่ะ ไม่อยากเล่นเลยว่ะ ปล่อยไปแล้วกัน มึงไม่เล่นกูก็ไปเล่นไอ้เหี้ย แล้ว อ่ะ ชูบาคาร่าต้อง resolve แหละ เรื่องทุกอย่างจะเกิดจากตรงนี้แหละ สัตว์เอ้ยตึกส่งโครับโซ แม่งเอ้ย ผ่านอีกแล้ว อ่ะ ทิ้งสักใบนี่กูอยากเห็น อ๋อ กูว่าบอทว่ะทรงนี้น่าจะบอท ขอบคุณครับ280 Master Pack ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Generic Link 2 Proxy Dragon ครับ เข้า deck ไปไอ้เหี้ย โอเค deck list ครับ เอา Cyber Slash ออกไปก่อนนะฮะเพราะว่า วันนี้ยังไม่ได้เรียกเลยสักครั้งนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วถึงสัปดาห์นี้กูยังไม่ได้เรียกเลยนะก็เลย ไม่มีโอกาสได้ synchro เลยนะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อนดีกว่า เปลืองที่ซะเปล่าๆนะครับ แล้วก็เอา Generic อันใหม่นะครับ Proxy Dragon มาใส่แทนนะครับผม ไป ต่อ โอเค ถ้ามาเลตกูอาจจะมีลุ้นก็ได้ ตัดไปหมดเลย โอ้สองใบเองเหรอ กูนั่งดูข้างขวดหงไทยเมื่อกี้ เชี่ยวหงไทยมีวันหมดอายุด้วยเหรอวะ <laughs> กูว่าวันหมดอายุไม่สำคัญหรอกไอ้เหี้ยกูว่าสิ่งนี้จะอยู่ได้อีกยาว <laughs> กูเพิ่งรู้ว่าแม่งมีวันหมดอายุเนี่ย Master Well Prologue Prologue เฮ้ เอาล่ะ ใบไหนคือ Prologue กันนะ ผมว่าน่าจะต้องเป็นใบกลาง ใบที่หมอบกว่าสำคัญกว่าเสมอ ใบที่หมอบก่อนสิไม่ใช่ใบที่หมอบกว่า จะเปิดอะไรไหมครับ โอเค Prologue จริงด้วย มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างวะไอ้ Buster Well เนี่ย ไม่มี นี่กัน เป็น Shooting Code ก็ได้นะ น่าได้จั่ว แต่ไม่เป็นไรเรียกไปแล้ว ไม่รับเอฟเฟกต์การ์ดซะหน่อยแล้วกัน ของฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม ว่ามันไปแล้วล่ะ yes อู้ Master Pack ครับ Retaliating C เหรอ ก็ดูเหมือนจะเอาไปทำอะไรได้นะ ให้ฝ่ายตรงข้ามหยุดเล่นอ่ะ <laughs> กูว่าโอเคนะ Musketeer วาวครับ นี่กูจะมี Musketeer ครบทุกชื่อแล้วนะ <laughs> กูจะมีครบทุกสีทุกชื่อทุกแบบแล้วนะ Musketeer เนี่ย แล้วก็สุดท้ายครับ Upper Cutter แม่งมาทั้งคู่เลย Normal Spay Search Battling Boxer หรือ Counter Counter Trap จาก deck ขึ้นมือ โซโลสุสาน Spay Battling Boxer จากสุสาน Set Counter ไม่น่าขนาดนั้นครับ โอเค ดีสุดน่าจะ Retaliating C แหละ แต่กูไม่รู้จะไปทำอะไรเท่านั้นเอง